สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ต่อยชวนเพื่อนๆมาดูผักที่ต่อยไปเก็บมาเมื่อวานนี้ค่ะ ไม่รู้นะคะว่าเป็นชื่อผักอะไร ก็เลยถามพี่แดงว่าผักนี้กินได้ไหม พี่แดงบอกว่ากินได้ ก็เลยเอามาทำอาหารค่ะ วันนี้เรามาทำอาหาร ตั้งใจจะให้เป็นแกงขี้เหล็กนะคะเพื่อนๆใส่ปลากระป๋องค่ะ เพราะว่าชิมแล้วรสชาติเขาออกขมๆอะค่ะ นี่ค่ะ ปลากระป๋อง หน้าตาเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ตั้งใจจะแกงให้เป็นแกงขี้เหล็กนะคะ เพราะว่าเขาขมแต่ว่าหน้าตาออกมาเป็นเหมือนกับแกงเทโพเลยค่ะเพื่อนๆ ผักเป็นชิ้นเหมือนกับ ผักบุ้งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ
ลุงจอร์จแล้วก็น้องติ๊กเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ แกงของเราเป็นไงเอ่ยหน้าตา เก็บผักมาเมื่อวานนี้ค่ะถามพี่แดงว่ากินได้ไหมพี่แดงบอกว่ากินได้
ขอคุณค่ะน้องจอร์จยังอยู่กันบ้านเลยค่ะ
ก็เลยเอามาแกงค่ะ ตั้งใจจะกินให้มันเป็นเหมือนกับแกงขี้เหล็กนะคะ แต่มองไปมองมาเหมือนกับแกงเทโพค่ะเพื่อนๆ จะตั้งชื่อว่าแกงอะไรดีคะเนี่ย
สติกเกอร์วันนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เพราะว่าแบบว่าสวัสดีทุกๆบ้านนะจ๊ะ คลิปนั้นก็มีคนมาเยี่ยมให้กำลังใจเยอะอยู่ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ที่คลิปสอง คลิปสาม คลิปสี่ คลิปห้าเมื่อวันก่อน แล้วก็มาวันนี้คลิปหกค่ะ เพราะนิวยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นเลยค่ะที่